ปันโย มหากรุณิโกนาโถ หิตา ยะสาปปานิบุเรตวาปารมีสัมภาปะโต สุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสากยานังนันทิวัฒโนเนวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอมราจิตบัลลังเตสีเสปทาวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังกังคัมปตุปโมทาทิตุนังทัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโมติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิตังพระมจาริโตปะทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทากินังปะทากินานิกตวานรพันตเถ ปะทากิเน
ไปมันเห็นแล้วมันบ่แคบให้ข่อย มันว่าบ่แคบบ่ได้ดอกมันก็ส่งในอันนี้คือเก่าในระบบ
ก็มาว่าแต่เฮาส่งแล้วก็ส่งคือเก่าแหล้วเนาะแต่ว่าของข้อยก็เฮ็ดอยู่ข้อยก็แต่ว่าข้อยส่งของหมู่ผมแล้วล่ะหว่า
เออ บ่มันบ่เห็นมันว่าไอ้แคบเป็นหยังล่ะมัน มันว่ามันก็อยู่ในระบบมันคือเก่าอีแรกนะ
โอนส่งให้ข้อยคือกันมันว่ามันเข้าไปแล้วมันส่งไปแล้วมันอยู่ในหั้น
เออมันอยู่ในระบบของมันนี่แหละ
เออ
เจ้าบ่ฮู้
เข้าไปอยู่แต่ว่าข้อยมัน
แม่บ่
จั่งใดดอก
มันมาเฮ็ดใหม่อยู่ดอก
สวัสดีค่ะเอ๋ก็ว่าแต่แล้ว
เป็นจั่งใดไผอยู่นำแม่ใหญ่ว่าซี่นี่
แต่มันส่งอันนี้มันก็บ่เอา
ก่อนแล้ว
สิเขาบ่ได้กลับง่ายแม่นบ่
ของแคบแค่
มันเอางานมาเฮ็ดเอามาเฮ็ดตั้งแต่ก่อนพ่อใหญ่ตายแล้ว
ติ
มันรู้ว่าพ่อใหญ่บ่รอดบ่ยังเดะแม่มันว่าก็เลยฝากมันมา
อืมผัวเขากลับแล้วติหั้น
ผัวมันกลับตั้งแต่ตักบาตรบ่ทันแล้ว
ยากว่าติ
อันนั้นก่อนยากมันเฮ็ดงานมันทั้งลูกโรงเรียนทันได้ปิด
เอาลูกเขาอยู่ชั้นใดล่ะ
ทั้ง
ม.ใด
อยู่ ป. สี่เป็นแล้วแต่ของขวัญก็บ่ได้มาเดะน้องแบมก็บ่ได้มา
โอ้ เอาจะมากับไผ
มากับบักปอ
โอ้
บ่เอื้อยตอนแรกเอื้อยมานั่งรถทัวร์มาก่อนมาฮอดท่าชนะบ่ทันฮอดละแมอยู่
อืม
ว่าอีก่อนว่า เอื้อยว่านะอีพ่อตายแล้วล่ะพะนะ
อืม
ทั้งเว้าทั้งไห้ เอื้อยอึ้งเลยบัดทีนี้
ใส่บาตร
บัดทีนี้พอแต่เลิกงานดอกปอก็มามา
<coughs> รอค่ะ
สี่ห้าทุ่ม มาฮอดมันแล่นโมงแลงพุ่นน่ะ
แต่เราเฮ็ดงานหนักผู้เฒ่ามันนี่เนาะ
มันอยู่ไกล แม่นอยู่ไปกะทันหันเด้ว่า มันก็ว่าแต่บ่ตายสิบ่ตายดอก
<laughs>
เว้าโทรศัพท์เว้ากันอ้อมอ้อมอยู่วิดีโอคอลเว้ากันอ้อมอ้อมเขาขึ้นห้างเว้ากับหลานชายว่า พ่อใหญ่เดี๋ยวผมสิไปอยู่ดอกว่าซั้น
วันพระพี่น้องมาวัดค่ะมาทำบุญจ้า ขอให้ทุกท่านได้บุญได้กุศลเด้อค่ะ คนเฮาเกิด มา ทำบุญเนาะค่ะเนาะ ต้องทำบุญด้วย ค่ะรักษาศีลภาวนา ทำสมาธิเราจะไปอยู่ที่ไหนเราก็ต้องทำบุญด้วยจะไปไหนไปอยู่ไหนเราก็ต้องทำบุญคู่กันเพราะว่าเป็น ประเพณีของพุทธศาสนาของเราด้วย เป็นประเพณีของพุทธศาสนา ของไทยเราเนาะค่ะ ศาสนาทุกศาสนาก็สอนให้ผู้คนทำดีเป็นคนดี เอา
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
อิมัง ชนะ
ปัจจุบัน กาโลนา
โอชานัง
โภชนะ
อุตกังวะรัง
อุทกังวลัง
พุทธัสสะปูเชมะ
พุทธัสสะปูเชมะ
อิมานิมยังพันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
ปัจจยตนานิ
ปัจจยตนานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนสยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
ปัจจยตนานิ
ปัจจยตนานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระภิกษุขอเจริญ
ข้าแต่พระภิกษุผู้เจริญ
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
และปัจจัย
และปัจจัย
พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
และปัจจัย
และปัจจัย
พร้อมทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี
พร้อม้ทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายนี้เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติญาติของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
และญาติญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดา
มีบิดา
มารดา
มารดา
บุตรธิดา ญาติกาทั้งหลาย
ญาติกาทั้งหลาย
ที่ลาโลกนี้ไปแล้ว
ที่ละโลกนี้ไปแล้ว
ทั้งเจ้ากรรมและนายเวร
ทั้งเจ้ากรรมและนายเวร
ขอจงมารับผลบุญ
จงมารับเอาผลบุญ
ที่อุทิศไปให้ ใน เวลานี้
ที่อุทิศให้ในเวลานี้
ถ้าท่านรับแล้ว
ถ้าท่านรับแล้ว
ถ้าท่านตกทุกข์
ถ้าท่านตกทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านถึงสุข
ถ้าท่านถึงสุข
ก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สา ธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัตถิปันเตสังโฆจนะโตยังปัทมาปะโกเทนะสัมปะโมนาเปียวาเสขังปะกังอัมภกังปะโมนาติภิกขุจากรหัตถายายาธาสุขังปริปุณชันโต สาธุ อนิจจวัตสังขารานุปาทวายธรรมิโนอนุปาจิตวานิรุทธันติเตสังโมปัสสโมสุโข อนิจจวัตสังขารานุปาทวายธรรมิโน นิรุทธันติเตสังโมปัสสโมสุโข อนิจจวัตสังขารานุปาทวายธรรมิโน นิรุทธันติเตสังโมปัสสโมสุโข อนิจจวัตสังขารานุปาทวายธรรมิโน ตวานิรุทธันติเตสังโมปัสสโมสุโขสัมเมสัตตามารันติจามาริงสุจามาริสเร อาเทวหังมาริสามินาทิเมเอถาสังสยโย ก็ไปสำหรับโยม เตรียมกรวดน้ำรับพรเนาะ มันฉันยังอยู่เลย นะ ฉันยัง เกียรติเรื่องยัง อืมมันบ่เป็นหยังดอกว่าเนี่ย มันก็หัวจะทับเดือนสามเดือนสี่บุญพระเวทอย่างว่ามันก็ว่าท่านมีงาน ไอ้เทศบาปบุญคุณโทษก็หุ่มหมดแล้วญาติโยมก็ได้ แต่ว่าสิเฮ็ดหูเฮ็ดนี่ยังอีกยังอยู่ เออ เอาหยังดอกเอาเฮาก็ให้ทาน รักษาศีลของท่านล่ะคือเก่าล่ะเอา ยามสาระสำคัญจังสิเทศน์จังว่า เป็นหยังดอก เด้อ บุญพระเวท โอ้ยก็สงกรานต์พุ่นละ เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะ ก็ช่วงเก่าล่ะช่วงสงกรานต์นี่เนาะ เขาก็ บ้านกูกฐินนี่วันที่ยี่สิบแปด เขามาหาข่อยอยู่เด้อผู้ใดสิไปเทศน์ให้ เออพี่ไปบ่พระตาพี่ บ้านกูกฐิน เขามาหาอยู่แล้วไปเทศน์ให้เด้อพะนะ อ่า แล้วแล้วผมก็สิไป แต่ช่วงเดือนสี่ก็คือบุญพระเวทยังไงก็คือฮอดกับบุญพระเวทแล้ว เอาคือเก่าล่ะบุญแปดสิบสามถึงสิบสี่บุญนี่ยังไปเพิ่น เพิ่นไปจ้างรถกองแห่อยู่วันที่เท่าไหร่ก็บ่รู้จักคือกัน วันสิบสองหรือสิบสามนี่ สิบสามสิ สิบสามเฮาได้เทศสิบสี่นั่นล่ะ แม่น เฮ็ด เทศ ไว้มือไม่ได้แสนวันที่สิบสาม เทศมาเวทสิบสามเทศสิบสี่ใส่บาตรสิบห้า มันประมาณนี้ล่ะ ได้ล่ะ บ่ฮู้ว่าเอาวันที่ เอาวันที่เป็นเกณฑ์ เอาวันที่สิบสามเป็นเกณฑ์ยังไง เออ มันเป็นสงกรานต์ยังไง วันนี้ยี่สิบแปด เอาเข้าไปเตรียมกรวดน้ำรับพรเอา ยะถาบริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัช
ชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะวิวาทนาสี เมสนิจังวุธาปยานิโนจัตตารโอธรรมวัฏ
ทันติ
อายุวันโนสุขังภาลังอายุวันทโกธนวันทโกสิริวัน
ทโก
ยสวันทโกภะวันทโกวันวันทโกสุขวันทโก
โหตุ
สัพพทาโลกโลกพยาเวลาโสกาสัพพยุปัทวาลเนกานันตรายา
ปิวินาสันตุจ
เตชะสาจยเสติทนังยามังโสติภะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันตุทโภคา
วุธิ
จยาสวัตสวัสสะจายุจชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมัง
ลังลาขันตุสัพพ
เทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลา
ขันตุสัพพเทวตา
สัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทว สัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาวัตถุเตนะสัพพิมหังสุระเทเทวตันอุปาทานเจตนา
สันตานิหินาธรรมายาวนิพพานา
โทมมานะสังโฆสัพพทาเยวายตาจโตมะเวภะเวโหตุติตังกติปัญญาสัญโยโกมยังหิมามาลาลพันตุโนตาสังกาตุจาเวเยสุเมพุทธาธิปวะโรอตุตัมโมนาโทมนุตตโม
ปัจเจกพุทโธ
จัสสังโฆนาโทตาโรมะมาเตโสตมานุภาเวนะมาโรกาสังฆพันตุมา ปฏิสังฆบริสุทธินัปปะตังปฏิเสวามิ
เนวะท
วายานามันทายานามันทนายานาวิภูสนายายาวะเทวยิมัสสกายาสถิติยายาปทายาวิหิตุปรติยาพระมจริยาลุกหายาเวติปุราณจะเวทนาปฏิอาคามีนวันจะเวทนา
อุปเทสามิ
ยาตระจะเมภเวสติอนวาชตายาปาตุยาโลหาติ ยะสถานิตุมเหกรังมัญญาธา อ้าวเรื่องประชาสัมพันธ์ไปเลย วันที่สอง หลวงพี่กรมว่าจะรับเจ้าว่า ที่วัด บ้านเตือนไงนะครับสิมา อ่า ช่วงภาคแรกเนาะช่วงบ่ายช่วงนี้แหละ หาเพียงญาติโยมเลยสิไป ร่วมแสดงความยินดีน้ำเล่ากัน ไปในวันที่สองเลยไง ช่วงหลังบ่ายโมงเลย มาเป็นเจ้าว่า จากโนนสมบูรณ์ เออเจ้าจังหวัดนะจากเตือนไง ในวันที่สอง ช่วงบ่ายพุ่นละ
ค่ะ
พอเจ้าจังหวัดจัดงานวันเกิดได้รู้
ได้บุญกุศลหลายๆเด้อพี่น้องเลยค่ะ เกิดมาเราก็ต้องทำบุญเนาะ
ที่มันเป็นไฟเลยละสอบมัน
กินแล้วก็ทานกินแล้วก็ทานทำศีล รักษาศีลห้ารักษา
พี่น้องไปหันเจ้าอยู่ว่างานเป็นโชคโอ้ยอะไรนะโยม
สวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิค่ะ
ที่ที่กัน
ต้องเจริญภาวนาเนาะค่ะเนาะ
เออเอาอยู่ในทางนี้ละ
เอาวัดทำบุญหรือทำบุญกับคนยาก
ว่าย่ามไหนเราจะเข้าเบิ่ง
ไร้ผู้เฒ่าผู้แก่
ทำอย่างที่ละ อาญาโยมอยากไป
นะคะได้หมดค่ะ
แสดงความยินดีนั่นเลยนะ
อ่า ทำอยู่ไสก็ได้ทำบุญนะคะ อ่าเอาขอท่านจงได้บุญได้กุศลเจริญรุ่งเรืองค่ะ ได้บุญทุกผู้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง อ่าได้ทุกสิ่งทุกอย่างในสิ่งที่ดีงามเข้ามาเด้อค่ะสาธุสาธุสาธุจากป้าทิพย์ Channel ขออนุโมทนาบุญทุกทุกท่านกับทุกทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านขอคนละไลค์ละแชร์นะคะ ค่ะ คอมเมนต์เข้ามานำเด้อค่ะเป็นยังไง ภาพชัดเจนไหมเสียงชัดเจนไหม อ่าบ่ได้เอาติดไมค์เนาะค่ะเนาะ ก็เลยเสียงสิเบาเนี่ยค่ะขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อเอาสำหรับ ไลฟ์สดนี้ขอ จบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
เลี้ยวซ้าย
<chuckles>